กล้วยเดียวได้เจ็ด ได้แปด นี่ลักษณะจั่งซี้แม่นบ่ นี่ อันนี้กล้วยจีนูนพี่น้องนั่นแหละ
มันบ่โลมแม่ยาย คันมันโลมมันก็มีหลาย
โอ้ ลองนี่
เขาว่าเขามีข้าวเห็นอยู่ เขามีบ่ไป
นะ มาคนจีนูนอีกแล้วพี่น้อง มาป่าเก่านี่แหละ มาคนจีนูนป่าเก่า มากับทีมงานเก่าพี่น้อง มามื้อนี้คือแดดคักแท้ แดดโพดแดดโพดแท้พี่น้อง เทิงแดดเทิงใบไม้ก็กรอบ สิตกหลุมเด้นี่ เบิ่งงาน ทีมงานเก่าเฮาล่ะพี่น้อง เบิ่งยายเหลียวกันนะ หมานบ่
ก็อยู่นำตรงนี้ล่ะคือ ไป เขาว่าเขามีข้าวเห็นอยู่ เขามีบ่ไป
นั่น พวกไปบ่ปานใดเนาะ
ย่างไปหยัง
อันเที่ยวก่อนเฮาก็พุ่น เฮาจอดอยู่พุ่น มันอยู่ช่วงนั้นเด้เนาะ
เขาได้ซั่วพุ่นได้มา
แม่นอีหลี
ข่อยว่าบ่มีหมู่ข่อยเลยมา
โอ้
ข่อยจะสิอยู่หยัง ข่อยบ่มีหมู่เนาะ
บาดนี้ช่วงนี้ยายกงบอกมาจอดทั้งที่มันเลย
ผิดเป้า
ผิด บ่ มันบ่แม่นหม่องเฮาจอดเที่ยวก่อนเนาะ
แม่น บ่มีจักตัวเลย นี่ เพิ่นอยู่ไสเย็น
พุ่น มันบ่แม่นเฮามาเที่ยวก่อนเด้พุ่น มันต้องล็อกพุ่นเนาะ
พุ่นมาเข้าซอยพุ่นเด้ แม่น ซอยแรก
เฮาจอดรถ อัน
เออ จะว่าเขาว่าเขาบ่ไปไส
เจ้าได้อยู่พุ่นบ่
เออ เขาได้อยู่พุ่น เขาเลยมาย่างขวมหันมานี่ มานี่ มานี่ เขาบ่ได้ไปไสเด้
บ่มีผู้ใดพ้อเจ้าจักคนซุ่ม
เขาว่าจั่งซี้ข่อย
นั่นนี่แฮงได้พอ 10 ตัวหนึ่ง
นั่นๆๆ
เออ ได้หลายเจ้าได้คักเลยงวดนี้
โอ้ย
อันผู้นั้นคือกัน เพิ่นว่าข่อยบ่ไป ข่อยบ่ฟ้าวเด้ ข่อยอยู่แต่กับหม่อง แต่เราได้เครื่องของ
เป็นไงค่ำ
บ่ พุ่น พุ่นบ้านพระธิดา
โอ้ย พุ่นเขาไปหาพุ่นสิได้อยู่เด้ ข่อยว่า เขาเจ้ามานี่ขวดแม่ครู อ่ะ หาลังหม่องข่อย
คนส่วนมากสิมาทางนี้เนาะ
เออ ขวยอันอยู่ต้นน้อยๆ แม่ข่อยได้อยู่นี่สองขวย บักหลาย
เออ
แต่ว่าเขาว่าอยู่ไส ยายค่ำอยู่ไส
พุ่น ไปทางเก่าเจ้าโลบ่มีทางนี้
โอ้ย เขาบ่ไปดอก
คนกลว่าซั่น
นี่ นี่อยู่ไสนี่
นั่นล่ะ
นี่ คือไปรีบๆ แท้ เขาบ่ไปเด้ แล้วแต่ที่เจ้าสิไป เขาสิวนอยู่นำรถ หาลังหม่องกับพ่ออัน แล้วเขาเจ้าว่ามันคือคนนี้
คนกายเนาะ ลงรถแล้ว พากันย่างเลยเสร็จแล้วพี่น้อง ยายเหลียวเราอยู่กับหม่องเราไปได้ ข่อยรู้ว่ามันต้นใหญ่มันสิบ่อยู่ มันอยู่คือกัน
ขวยมัน มันมีขวยมัน อ๋อ มีเท่านั้นแหละ มันขวยน้อย
โอ้ย ขวยใหญ่เติบอยู่ มันสิมีอีกอยู่เด่น บ้านมันสิอยู่แต่นำมันต้นน้อยๆ ต้นใหญ่ก็มีเนาะ
นี่ต้นเหรอ
คืออยู่นำต้นใหญ่เถอะ เขาเจ้าตัดต้นไม้ต้น
เอาก็สิมาจังซี่แหล้ว มาเคลียร์จังซี่
เฮาบ่ได้มานี่เด้เที่ยวก่อน พุ่นเด้ อย่าโกง เฮาอยู่พุ่นเด้ พุ่น พุ่น เฮาอยู่ฝั่งพุ่น <laughs> บ้านเฮาก็เลยขึ้นไปพุ่นเด้ อันนี้เฮาบ่ได้มาเด้เที่ยวก่อน
โอ้ เดี๋ยวนี้
ฮะ
ไอ้ตัวนี้
โอ้
ก็ขึ้นมา
ของเก่าเขาเจ้า
เออ เออ ของเก่า มันก็มีของเอาบ่เบิดคือเนาะ เออ
มันลงไหม ลงไหม
คู่เดียว รอแต่ฝนตกเท่านั้นล่ะ
คันฝนตกมีอีกบ่
ว้าย คันฝนตกเบิ่งบ่ได้แต่เก่า แต่ยังว่าแม่งนี่มันอยู่นำฝน
ถ่ายฝนตกซะก่อนพี่น้อง
ฝนบ่ทันตก โอ้ย บ่มีขวย ลูกสาวกันนะ
ยายกงเราแข็งแรงแล้วบ่เมื่อย
ลูกสาวกันนะ นี่ขวยลูกสาวกันนะ
บ่มาเฮาก็บ่ฮู้ว่ามีที่นู่น
แม่นอยู่
บ่มีคนก็บ่คนแม่นบ่ล่ะ
พี่ พี่ ยายเหลียว กล้วยเดียวได้เจ็ด ได้แปด นี่ตัวที่แปดพี่น้อง ปาด กล้วยนี่คือหลายตัวแฮง
เดี๋ยวมาอีกเลย
แปดตัว ต้นน้อยๆ ต้นลำดวน
บ่มีดอก เบิดแล้วบาด หมดแล้ว
แปดตัว นี่ค่ำ ค่ำนี่
จะมีบ่
ผมเก่ามันตัวนี้
ผมเก่ามันมีบ่นี่
บางหัน บางหันขวยไหมให้ขวยเก่าเจ้ากล
เขาก็เจ้ากลหน่อยๆ
แปดตัว โอ้ เขาสิว่ามันบ่แม่นขวยเนาะ
บ่มี
โอ้ย แม่งสิมาเขาหู
บ่มี
มันแดด
ไม่มีอะไรแล้ว
มันแดดเมื่อยพี่น้อง
เดี๋ยวถ้าเรียกว่ามันอยู่คมเนาะ
จ้ะ ดีแต่ว่ามันอยู่ในป่า ในฮ่ม อันนี้เป็นเขตวัดป่าเด้อพี่น้อง เขตวัดป่า
ร่มไม้
ค่ำเป็นต้นเปื่อยหรือต้นยู นั่น
ต้นยู
อ๋อ เขาเจ้ามาปลูก
ต้นยูใหญ่
เขาเจ้ามาปลูกทดแทนนะพี่น้อง นี่ อันนั้นเป็นถนนลาดยาง รถแล่นเนาะ นี่ลักษณะจั่งซี้แม่นบ่ นี่ อันนี้ขวยจีนูนพี่น้อง นั่นแหละ เอา
เบิ่ง คน คนเบิ่งมันสิมีตัวบ่ แม่นแท้บ่
ระวังสับเด้อ
นี่บ่ มันแม่นบ่ล่ะยาย
แม่น
เจ้า
คือปานนั้นเนาะ
โอ้ย เสียงยอด คู่เหรอ นั่นน่ะยาย
ใส่
นั่น นั่น
โอ้ แม่นอีหลีพี่น้อง
เห็นบ่
ใส่ละ
นั่น เห็นบ่
เอาขึ้นมาเถอะแม่ จ้ะ โอ้ น่ะ น่ะ ตัวงามพร้อมเนาะ ตัวใหญ่พร้อมตึง
มีตัวเดียว มีตัวเดียว
บ่นะมันสิมีตัวเดียวจะเด็กจังได
ไปโอ้เบิดแล้วมันมีบอลม มีตัวเดียว มันบอลมแม่ยายคันมันลมมันก็มีหลายตัว้
โอ ลองเนี่ยพี่น้อง ตัวบักใหญ่เนาะ คุ้มค่าอยู่คันแต่ตัวใหญ่ซ้ำนี่แม่
มันมีตัวเดียว มีตัวเดียวเห็นบ่
ตัวใหญ่ตัวอ้วนครับ ตัวใหญ่ไงพี่น้อง ได้ควายละตัวเนาะ
มันมีไม่เกี่ยง
นี่เป็นยังไงนี่ เงานี่เบิ่งกันนะ
เดี๋ยวหาก่อน
คนบ่หาเด่น
นี่เดี๋ยวยาย
ใส่
เลื่อนเด้อนี่
โอ
นี่
้
นี่ไว้มัน
ไข่
นี่ นี่มันบ่
อ๋อนี่หวยมันพี่น้อง
หาเบิ่งเด้อ
จ้าเอาคน
เพิ่นเบิ่งกัน แม่นบ่แม่นกับตัวเดียวคือเก่า
ตัวมันคือหน่อยเถอะเหรอ
ควายน้อยควายใหม่
บ่ มันขวดมันอ่อนไหมบ่ใส่
นั่นล่ะทราบบ่
โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง
นี่
โอ้ตัวบ่ใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
งองๆอยู่นี่เออ ตัวบ่ใหญ่
เอาได้ตัวหนึ่งก็ยังดีเนาะ คอยไปนี่คอยหานี่ คอยคุณไปโอ้ยสองตัวเลยพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่ง เห็นบ่
เห็น ตัวที่สองแหละ
นี่ตัวที่สาม
แม่สามตัว
นั่นมันบ่ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ มันตัวน้อยมันก็หลายเนาะ สามตัวแล้วพี่น้องควาย
เบิดล่ะ
เบิดอยู่บ่
เบิดล่ะเบิดล่ะ เบิดแล้วมันแกน
แต่มันแก่มัน หมุนบ่ได้เนาะ
มันหมุนบ่ได้ฮะ